วันนี้ที่ผมโทรมารบกวน เพราะผมมีเหตุหลายเหตุต้องขอความ ผมสิ่งไร ทางฝากช่วยติดตามให้ที ผมโดนคนหนึ่งคนขโมยสิ่งของสำคัญ
เราจะไปทั่วๆกันนะฮะ
ของสำคัญสิ่งนั้นก็คือใจผม
ด้านหลังมั่งนะยังรออยู่นะใครมีบัตรก็กระจายกระจายกันไปนะครับ
ในกีฬาเข้าที่
กระจายกันไปนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะฮะ ด้วยความรวดเร็วก็นะกระจายไปทั่วๆนะฮะ
8-2เดชเจริญได้แต้ม8-3
ด้านหลังยังไม่ได้เนาะเบอร์
เสียมองเทพเหยียบเส้นส่ง
ด้วยนะฮะ ขอความเร็วนิดหนึ่งนะฮะขอความเร็วนิดหนึ่ง นะครับไม่เป็นไรอย่าเพิ่งล้า <laughs> อย่าเพิ่งล้านะครับ ถ้าล้าซะแล้วเราก็นะครับท้ายเราก็ไปเลย
4-8
เดี๋ยวเสร็จงานนะเดี๋ยวเอาบัวลอยให้ลาไม่ต้องกลัว
มองเทพได้แต้ม
ตรงไหนยังไม่ได้นะฮะยกมือนิดนึงนะฮะตรงไหนยังไม่ได้บัตรนะครับ ยกมือหน่อยนะครับ
4-9มองเทพได้แต้ม
รู้สึกว่านะฮะใกล้จะเรียบร้อยแล้ว
ทีม เดชเจริญขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นออกหมายเลข4ผู้เล่นเข้าหมายเลข5
แป๊บหนึ่ง ตอนนี้คนนี้แจก
4-10
คนอื่นไปตอนช่วงชุลมุนนะคะ
มองเทพได้แต้ม
ไปช่วงชุลมุนนะอาศัยที่ว่าคนอื่นบอกปีนปุ๊บกลับบ้านเลยก็กลับบ้านเลยนะคะ เรียบร้อยไหมคะด้านล่าง
โอเคนะฮะ
ทีมมองเทพขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นออกหมายเลข
นะ ยังไม่ได้
พี่อนันต์ขาเลย
1 ผู้เล่นเข้าหมายเลข4
เจ้าหน้าที่หมุนวงล้อหายนะคะ ใครลักใครขโมยอ๋อเข้าห้องน้ำนะคะนึกว่าใครขโมยฉุดตัวไปซะแล้วนะคะอ่ะรอบนี้นะคะ
11-4
ว่ามาเลยนะฮะตัวแรกนะครับ
เดชเจริญได้แต้ม
ตัวแรกนะฮะตัวแรกได้แก่ตัว O O 7 5 O
11-5
5 ต่อไปนะครับ มาแล้วนะฮะคนหนึ่ง
มองเทพได้แต้ม
ครับตัวต่อไปนะครับได้แก่ตัว N N 4 5
12-5
4 5 ต่อไปครับต่อไปได้แก่ตัว O
เดชเจริญได้แต้ม
6 2 O 6 2 ต่อไปครับได้แก่ ตัว B เลขตัวเดียวนะครับ B
6-12
2 B 2 ต่อไปครับต่อไปได้แก่
มองเทพได้แต้ม
G G 5 3 G 5 3 ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่ตัว
6-13
O O นะว่าไงครับ
มองเทพได้แต้ม แต้มเดียวเกม 6-14 เกมนักกีฬาเส้นหลัง
14 กับ 36 ปล่อยติดมาแล้วใช่ไหม
ผลการแข่งขันในเซตที่2
14 กับ 36 ไม่มีนะฮะยังไม่
ม.กรุงเทพชนะไปด้วยคะแนน 15-6 สรุปผลการแข่งขันม.กรุงเทพชนะ 2-0 เซตนักกีฬาสัมผัสมือ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาคู่สุดท้ายด้วยนะครับ เล่นกันจน นะครับ ได้ทีมเข้าไปแล้วนะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ คือกรุงเทพธนบุรีนะครับ
ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
แต่ก็ประพันธ์โซล่า 700
ผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีมที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ครับตัวต่อไปได้แก่ตัว O นะฮะ O 7
ขอบคุณ ผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันนะครับกรมการทหารช่างนะครับกรมทหารช่างที่ 21 นะครับ
O 7 2 ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่ตัว
สโมสรตะกร้อจังหวัดราชบุรีนะครับชมรมกีฬาตะกร้อศูนย์กีฬากรมการทหารช่างนะครับ
O กันนะ O 6 4
ศูนย์กีฬากรมการทหารช่าง
O 6 4
ใบเฟิร์นนะครับ AP Sport Eco Sport และทีมเบเกอรี่นะครับ
ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่ตัว
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
นะฮะ
เวลาประมาณ
O
19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
4
วันนี้ก็
O
ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ ได้ให้ความร่วมมือนะครับ
ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่
ฝ่ายจัดการแข่งขันรวมถึงผู้ตัดสินทุกท่านนะครับ
ตัว I
ที่ได้ช่วยกัน
1 8
ดำเนินการแข่งขันจนเสร็จสิ้นในวันนี้นะครับ
I
ยังเหลืออีก 2 วันนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
1 8 นะฮะ ยังฮะยังเงียบอยู่นะครับมีแต่ใบเปล่าๆใช่ไหมพัดไปก่อนจะได้หายร้อน ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปได้แก่ตัว B B 3 D 3ต่อไปนะครับต่อไปนะต่อไปได้แก่ตัว I 2 I 2 7ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่ตัว E E 4 8 E 4 8ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่ตัว S S 3 9 S 3 9ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่ตัว G G 4 6 G 4 6 ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่ตัว O O 1 O 7 ต่อไปนะครับต่อไปได้แก่ตัว G
รับของรางวัลนะคะด้านข้างเวทีนะคะ
น้องเก็บบัตรเก่าเลยนะครับ
เก็บบัตรเก่านะเดี๋ยวจะได้ทำการจำหน่ายบัตรรอบต่อไปลุ้นกันต่อนะคะในรอบหน้าค่ะ
เริ่มด้วยบัตร
เราจะต้องแอบดูนิดนึงไม่ให้ใครเห็น <laughs> ณช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กำลังจำหน่ายบัตรอยู่เราแอบดูกันสักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าจะเจอกับเราได้แบบนี้อีก 5 คืนนะคะเต็มๆเลยนะคะกับงานประจำปี 2021 นั่นเองค่ะคืนนี้เป็นคืนที่ 3 นะคะอีก 5 คืนก็เจอกับเราได้
สนุกนะฮะสนุกปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะมาร่วมสนุกกันได้ทุกปีนะคะทุกๆคืนก็ได้ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะที่เดิมนะคะกับเวทีตรงนี้ด้วยนะคะเวทีบิงโกนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเจอกันอีก5 คืนคุณผู้ชมไม่ต้องมา
ใช่ ใช่ค่ะบางท่านยังไม่ยอมถอยนะยังนั่งอยู่นะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วนะก็ยังนั่งอยู่ยาวนะจนถึงเลิกงานเลยนะคะบางท่านเมื่อคืนก็มาแล้วคืนนี้ก็มาอีกนะคะก็มาร่วมสนุกกันได้นะทุกๆคืนเลยนะคะ
เขาไม่ได้คืนแรกว่า ไม่ได้กินลุ้นได้กินเขาได้ความสนุก
ค่ะ ค่ะ ได้ความสนุกได้ความลุ้นเรียกว่าได้ความสะใจดีกว่านะพี่แอนนะ
เขาสบายใจ
ใช่ค่ะ มานั่งลุ้นกันได้นะคะ
รอบนี้เหมือนเดิมนะฮะรอบนี้เหมือนเดิม
ค่ะ รอบนี้เหมือนเดิมค่ะจำหน่ายบัตรสีเหลืองนะคะราคาใบละ20 บาทนะคะเหมือนเดิมค่ะ
กระจายมาทางนี้บ้างน้องๆเอ้ย
ค่ะ เจ้าหน้าที่ของเรามาทางด้านขวาบ้างก็ได้นะคะ โต๊ะไหนที่ยังไม่ได้บัตรก็ได้บัตรยังไม่ได้ถึงนะคะใจเย็นๆรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะเดินนะคะนำบัตรไปให้ท่านถึงที่เลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าโต๊ะไหนอยากได้บัตรเพิ่มนะคะซื้อแล้วอยากจะซื้อเพิ่มก็ยกมือนะคะบอกเจ้าหน้าที่ของเราได้นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะนะคะ เดินนำบัตรไปให้ท่านถึงที่เลยนะคะ มาทางโซนด้านขวาบ้างก็ได้นะคะด้านขวาของเวทีนะคะ
ครับแล้วก็เรื่องอาหารการกินยังมีอยู่นะฮะเนี่ย นะฮะยังมีอยู่
ค่ะ โซนด้านซ้ายนะคะร้านยำ
นะฮะ ยำสารพัดนึก
ยำสารพัดนึกท่านนายกบอกสารพัดนึกค่ะเดี๋ยวยำให้เองใส่ไม่หมดนะคะของดีมีคุณภาพนะคะจะเป็นร้านส้มตำอาหารตามสั่งนะคะแล้วก็ยังมีโซนเครื่องดื่มด้วยนะคะ ร้านปั่นเครื่องดื่มนะคะก็ยังมีอยู่เลยนะคะเครื่องดื่มนะคะที่คุณสั่งอยู่นั่งทานกันได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ
น้ำแก้มกับเฟรนช์ฟรายมีนะฮะ
ค่ะเป็นบรรยากาศทานอาหารนอกบ้านนะคะ
เมื่อวานก่อน